ผ่าครับออโต้พาร์ทแกน 20 มิล ผ่าย่น มันย่นลงมาครับใส่ดีแม็ก โล เหลือช่วงชัก 16 นิ้ว ค้า ซื้อไปได้ปีกว่า 2 ปีก็อัดใหม่ครับรับประกันว่าหนึบกว่าของใหม่ชัวร์ หนึบกว่าเดิมชัวร์ครับ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จครับ ตัดต่อเกียร์ให้เรียบร้อยครับ เช็ควาล์วเป็นทรงเป็นซีล เดี๋ยวทำสีให้ครับ เนี่ยครับ แข็งไปนิ่มไปก็ประกัน 6 เดือนครับ ลงนิ่มๆเหมือนเดิม ขึ้นหนืดครับ สำหรับรถซิ่งครับขาซิ่งครับ ลดอาการกระแทกลดอาการโคลงเคง สนใจติดต่อมาได้ครับสวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้ว ขอบคุณครับเอา ขึ้นครับ ขึ้นหนืดๆครับเห็นไหมครับเอาลงครับ ลงนิ่มๆเหมือนเดิมครับเอาขึ้นครับ หนืดที่เห็นครับหนืดของใหม่ครับประกัน 6 เดือนแข็งไปนิ่มไปก็เอามาเคลมได้ครับ ครับขึ้นหนืดๆครับเอาลงครับ ตรงนี้นิ่มเหมือนเดิมครับเอาดึงครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ